สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้บนให้วิ่ง8ค่ะ3ตัว7 3 8 7 6 8 2ตัว3 8 3 7 6 8 6 7ค่ะ ต่อมา @likit ค่ะวิ่งให้เด่น2เด่น3 2ตัว2 5 2 6 2 7 2 8 3 5 3 6 3 7 3 8ค่ะ ต่อมาเจ้น้อยค่ะวิ่งให้เด่น3 2ตัว3 0 3 1 3 6 3 8ค่ะ ส่วนวันนี้3ตัวบนค่ะมี0 2 3 0 6 3 0 8 3 4 2 3 4 6 3 4 8 3 7 2 3 7 6 3 7 8 3ค่ะ ต่อมาธนศักดิ์ค่ะ2ตัวบน save ไว้ค่ะ ต่อมาธนศักดิ์ค่ะ2ตัวล่าง save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดพันทองค่ะ3ตัวมี3 2 3 2 2 3 0 2 3 3 7 3 2 7 3 0 7 2 2ตัว3 2ค่ะ ต่อมาหวยอินเดียแดงค่ะ3ตัวมี1 3 5 0 3 5 3 3 5 4 3 5 2ตัว3 0 3 1 3 2 3 5 3 8 9 8 9 6 0 8 0 6ค่ะ ต่อมา @เงินค่ะ3ตัว5 3 0 2ตัว3 5 5 3 3 0 0 3 5 0 0 5ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น3ค่ะ2ตัว3 2 3 5 3 1 3 8 3 4 3ตัว5 3 2 4 1 5 0 6 3ค่ะ ต่อมาอาจารย์ติดเลขค่ะ3ตัวบน save ไว้ค่ะ ต่อมาหลานกล้วยบินค่ะเข้ามา2งวดแล้วค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น3 2ตัว3 9 6 3 7 3 6 7 3ตัว6 3 9 7 3 9ค่ะ ต่อมากระต่ายน้อยนำโชคค่ะวิ่งให้เด่น6เด่น5 3ตัว3 6 5 3 6 7 3 5 7 7 6 5 2ตัว6 5 6 3 6 7 5 3 5 7 3 7ค่ะ ต่อมาแอปพฤหัสครั้งงวดที่ผ่านมาเข้า530ค่ะงวดนี้3ตัวมี2 5 5 5 2 3 5 3 3 5 3 2ค่ะ ต่อมาแอดโนหนูชุดเต็มค่ะ3ตัว save ไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ